Finger Up Board Game เกมแข่งสวมยางสีสีลงนิ้ว ใครเร็วกว่าเป็นผู้ชนะ โอ้โห ความบันเทิงกำลังมาแล้วครับ เฮ้ย ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ มาอีกหนึ่งเกมแล้วครับคราวนี้เป็นเกมแบบแข่งประลองความเร็วครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปหลายอันนะ เป็นแบบเหมือนแข่งเล่นกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ภูมิใจเต็มใจนำเสนอมากๆครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ มันคือเกมแข่งกันเอายางสีๆเนี่ยใส่นิ้วใส่โดยสีตามการ์ดที่เปิดครับ แต่มันก็คงไม่ได้ง่ายๆแค่แบบว่าเฮ้ยสีเขียวใส่สีเขียว สีแดงใส่สีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีกติกาหลายๆอย่างครับ แนวตั้งแนวนอนรูปแบบนี้รูปแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับเกมนี้ผมเห็นแล้วแบบต้องซื้อทันทีครับ ไม่ต้องคิดเลยครับ มาทางอันดับแรกเรามาแกะกล่องกันก่อนนะครับ ว่าเราซื้อมาหนึ่งกล่องได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายกติกาให้ฟังครับมาดูเลยครับ Unboxing ครับ Finger Up Board Game ครับนี่หนึ่งสองสามเริ่มเฮ้ยเปิดมาเจอคู่มือตื่นเต้นทำไมคู่มืออ่า นี่ครับ โอ้โห กล่องแบบสูงใหญ่โตดูมันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับอ๋อสูงแบบใส่กระดิ่งไงแหละครับอันดับแรกครับเจอมาเจอกระดิ่งก่อนเลยครับกิ้งออกมาก่อนเพื่อนเลยครับแล้วก็มีการ์ดนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกยางสีสีแค่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มีแค่นี้ทั้งกล่อง <laughs> อ่ะนี่ครับหนึ่งกล่องที่เราซื้อมาครับการ์ดกระดิ่งยางและคู่มือแค่นี้ครับจบเลยครับเออเฮ้ยตรงคู่มือตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมอ่านมาแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้เสร็จจบในวิดีโอนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปไปอ่านอีกทีก็ได้จะได้เข้าใจละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงนะแต่ผมก็อธิบายละเอียดแล้วแหละนะมีสองภาษาอังกฤษกับจีนนะครับโอเคคู่มือไปเดี๋ยวผมบอกทีเดียวนะครับดูที่ของเราก่อนดีกว่านะครับนี่วันนี้มีสามอันนะครับกระดิ่งลองกดดูก่อน ว้าวเสียงดังอยู่ใช้ได้แน่นอนครับว่าถ้ากระดิ่งอย่างเงี้ยต้องแข่งกันใครเสร็จก่อนก็กดกระดิ่งอย่างนี้อ่าตัวนี้ครับเขามียางเป็นสีสีให้นะครับยางมัดผมนี่นาหัวซื้อตลาดนัดก็ได้ <laughs> อ่ายางมัดผมสีต่างๆมีกี่สีเนี่ยมีห้าสีนะครับมีแดงเหลืองน้ำเงินฟ้าและชมพูนะครับห้าสีนะครับตัวการ์ดตัวนี้ก็ต้องเป็นห้าสีเช่นกันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราแกะมาดูก่อนนะครับตัวการ์ดนี่ที่ตัวการ์ดของเราครับมีตัวเอามันเป็นเหมือนไพ่นะครับเนี่ยมีตัวเลขมีอะไรด้วยครับ แต่ไม่เกี่ยวตัวเลขเหมือนจะไม่เกี่ยวนะครับอ่านี่ครับตรงการ์ดนี้ไว้ทำอะไรครับมองง่ายๆนะครับนี่ตัวการ์ดมันก็จะมีเรียงลำดับสีอยู่นะครับนี่เหลืองชมพูแดงน้ำเงินและฟ้าครับเราก็หยิบยางใส่นิ้วตามนั้นเลยครับเกมนี้ใช้นิ้วในการเล่นนะครับอ่านี่เหมือนแบบนี้ครับสมมติว่าเราเปิดเจอการ์ดนี้ครับเราต้องใส่อย่างนี้ครับเหลือง อ่าชมพูใส่เรียงลงมาแดงน้ำเงิน แล้วก็ฟ้าใส่ในนิ้วเดียวเป็นแนวตั้งลงมาอย่างนี้ครับอ่านี่เช็คดูถูกไหมครับนี่เหลืองชมพูแดงน้ำเงินฟ้าถูกก็กดกิ่งครับเออแค่นี้ครับเห็นไหมอ่าคืออันเนี้ยรูปแรกมันเป็นแบบแนวตั้งเนี้ยมันเลยดูง่ายครับแต่มันไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียวครับมันจะมีหลอกหลายๆอย่างครับรวมไปถึงเป็นแนวนอนด้วยครับอ่าเดี๋ยวผมลองหาให้ดูกันนะนี่แนวตั้งแนวตั้งอ่านี่เหมือนกันอย่างนี้เป็นแนวนอนครับเอาแนวนอนก่อนก็ได้ถ้าการ์ดเป็นแนวนอนแบบนี้เราต้องทำยังไงครับเราก็ต้องเปลี่ยนจากใส่นิ้วเดียวเป็นใส่ห้านิ้วแทนครับอ่าห้านิ้วก็คือปุ๊บอย่างนี้มาเอาแล้วครับแล้วก็ใส่นี่ นิ้วก้อยอ่านิ้วนางไล่ตามเขามาเลยครับอ่าสีเหลืองอึ๊บอ่าสีชมพู และสีฟ้าปุ๊บอย่างนี้แล้วก็กดกิ่งครับอ่า อ๋อลืมบอกไปครับคุณชนะก็เก็บการ์ดไปครับแข่งกันสองคนเปิดมาปุ๊บทำใครเสร็จก่อนกดกระดิ่งก่อนได้เก็บการ์ดไปครับแล้วตอนสุดท้ายก็ค่อยมาดูว่าใครได้การ์ดมากกว่าจะเป็นผู้ชนะนะครับอ่าประมาณนี้ถ้าแนวนอนหน้าเป็นอย่างนี้แล้วก็มันจะมีแบบหลอกหรืออะไรบ้างเล็กน้อยเช่นอย่างนี้อ่ะการเรียงแบบเนี้ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าต้องใส่นิ้วอะไรแค่เรียงลำดับตามนั้นก็พอหมายความว่าอันนี้ต้องเป็นแดงฟ้าน้ำเงินเหลืองและชมพูเรียงแค่นี้พอไม่ต้องเล็กตามใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับอ่ะอันนี้กันเห็นไหม อ่าอันนี้เล็กอยู่ดีไม่ใช่ว่านี่ต้องนิ้วก้อยนะไม่เกี่ยวครับไปเลยครับเรียงไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ต้องตามนิ้วนะครับเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยเล่นตามนิ้วก็ได้ดิพี่อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยากเหมือนอย่างเงี้ยครับนิ้วสูงสุดคนเป็นอะไรนิ้วกลางหรอหรือนิ้วโป้งใหญ่สุดบางคนนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วกลางมีนะครับก็อาจจะมันอาจจะแบบไม่ตายตัวแบบนั้นผมว่าเอาแบบเรียงลำดับสีตามนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยววางมือแปะไปอย่างนี้ครับแล้วก็ตามนี้เลยนะอ่ะโอเคแดงฟ้าน้ำเงินเหลืองชมพูอะไรอย่างนี้นะครับดีกว่านะอ่า ก็คือรูปก็จะมีแตกต่างกันเยอะแยะมากมายบางทีมันก็จะชอบหลอกให้เรางงงงงวยนะครับเหมือนอย่างนี้เห็นไหมมันแบบค่อยไปค่อยมาอันนี้ง่ายๆตรงๆตรงๆง่ายๆตรงๆเดี๋ยวผมลองหาที่มันแบบแปลกๆอ่าเหมือนอย่างนี้ครับเมื่อการ์ดแบบนี้นะครับมาดูครับมันเป็นแนวตั้งหรือนอนคือตัวการ์ดนะครับแนวตั้งก็คือตั้งขึ้นอย่างนี้อย่างนี้คือเรียกแนวนอนนะครับเมื่อแนวนอนอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บครับแปลว่าใส่แค่สามนิ้วพอครับแล้วในสามนิ้วนี้ต้องใส่แบบนี้ครับคืออย่างนี้ครับที่ถูกต้องครับอ่ะ ปุ๊บนี่น้ำเงินอันเดียวนะครับอันนี้ครับสองอันครับก็คือแดงและฟ้าอยู่บนอ่าจากนั้นอันนี้ชมพูและเหลืองอยู่บนอ่าต้องเรียงแบบนี้ครับถึงจะถูกครับกดกิ่งได้ไปนะครับเนี่ยมันจะมีแบบนี้จะมีหลอกเยอะนะครับต้องระวังให้ดีบางคนดูแล้วคิดไม่ออกครับต้องวางแบบไหนก็แพ้เลยครับอ่ายังมีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยวอ่านี่อย่างนี้เห็นไหมอ่าก็เหมือนคล้ายๆเมื่อกี้เลย น้ำเงินก่อน ชมพู อ่าอันที่สองเป็นฟ้าเดี่ยวอันต่อไปเป็นเหลืองแล้วก็แดงอย่างนี้อ่าต้องแบบนี้ครับถึงจะถูกกดกิ่งได้ อ่าอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนจะมีประมาณนี้ที่หลอกนะครับก็อย่างงงอย่างงงไม่ใช่แบบเอ้ยเจออย่างนี้ไปไม่ถูกนะครับมองไม่ถูกด้วยแนวตั้งแนวนอนอย่างนี้มันมีสองแนวนะครับอ่าจะมีอะไรยากๆอีกเดี๋ยวดูก่อน อ่าอันนี้ก็เหมือนกันหมดไม่มีปัญหาละเหมือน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 สมมติแนวตั้งก็ตั้งตรงหมดเลยนะครับแต่ไม่อยากอาจจะมีเหมือนรูปอย่างเงี้ยบางทีอาจจะงงหน่อยนึงนะครับแบบเฮ้ย เหลืองฟ้าชมพูน้ำเงินและแดงต้องเรียงแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีแนวตั้งไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่มันก็ง่ายๆง่ายๆนี่แนวนอนนะไม่ยากไม่ยากแนวตั้งไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับอ่ะมันจะมีอีกอย่างนึงก็คือการกลับหัวสมมติเราเล่นกันสองฝั่งแบบนี้ผมด้านนี้ครับและคู่แข่งผมอยู่ด้านนู้นนะครับอ่าสมมตินะสมมติว่าเราต้องเล่นแบบกลับหัวกันเปิดการ์ดมาปุ๊บแบบนี้ครับต้องดูตามหัวตามรูปนะครับไม่ใช่ว่าคนอยู่ฝั่งนู้นนะสมมติว่าผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะผมมองแบบนี้ครับแล้วผมไปใส่สีแดงใส่น้ำเงินใส่แบบใส่ย้อนกลับแบบพูดง่ายๆแบบนี้ปั๊บ อย่างนี้คือผิดนะครับผิดนะต้องใส่ตามรูปหัวของเขานะครับต้องใส่แบบนี้เหลืองต้องอยู่ล่างสุดนะครับเหลืองอยู่บนแบบนี้ไม่ได้นะครับคือเราก็ต้องมองเองครับว่าอันในหัวในหางของรูปนะครับอ่าอันนี้เฉพาะแนวตั้งนะคือแนวนอนอ๋อแนวนอนก็ด้วยครับแนวนอนถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะงงอ่านี่นี่คือด้านนี้ครับบางคนอาจจะมองไปงงเป็นอย่างนี้ก็ผิดนะครับต้องดูหัวดูหางให้ดีด้วยนะครับก็มีอะไรนะที่เหลือมันก็พอเข้าใจหมดนะ อืมโอเคประมาณนี้นะครับซึ่งว่ามันผ่านนะจริงๆดูเหมือนง่ายนะแต่อย่างบางรูปเนี่ยผมว่าอ่าเมื่อกี้รูปไหนละไอติมเห็นอยู่ต้องดูให้ดีครับอ๋อปุ๊บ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 ครับก็ไม่ไม่หลอกมากแต่มันก็แบบงงๆนี่ตรงนี้เห็นไหมอ่ามีแชมพูมาอยู่ตรงไหล่ตรงนี้บางทีอาจจะมองไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่เอาง่ายๆนะทุกรูปจะมีห้าสีทั้งหมดเลยนะครับห้าสีตามนี้นะห้าสีตามนี้ซึ่งก็เล่นได้หลายคนไงใช่ไหมเพราะมันมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับนี่เห็นไหมสามารถเล่นได้สูงสุดถึงสี่คนเลยแบ่งออกเป็นสี่ชุดครับเล่นกันอย่างนี้หรือไม่ก็เราอยากจะเพิ่มความยากก็ได้ถ้าสมมติว่าเราเล่นกันสองคนรวมกองไว้เลยรวมไว้กองเดียวเลยแล้วพอเปิดรูปปุ๊บต้องมาคุยแย่งกันหยิบออกมาเพื่อใส่แบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่กติกาเล่นแล้วนี้เราแต่เราตกลงกันเองนะครับแต่ถ้ากติกาพื้นฐานก็คือแต่ละคนหยิบสีไว้ห้าอันอย่างนี้แล้วก็พร้อมที่จะเล่นเลยนะครับแบบนี้นะแล้วแต่แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเป็นกติกาพื้นฐานเลยนะครับแต่ละคนหยิบห้าสีมาไว้หน้าตัวเองอย่างนี้แล้วก็พร้อมเล่นเปิดการ์ดนะครับอันนี้แล้วแต่คนตกลงนะครับได้หมดเพิ่มความสนุกเข้าไปนะครับเป้าหมายสุดท้ายคือเปิดการ์ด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 มาทำได้กดกิ่งถ้าไม่กดกิ่งถ้าไม่กดกิ่งสุดท้ายมานับการ์ดกันครับใครมีมากกว่าชนะอ่านี่ฝั่งตรงข้ามมีเท่านี้ผมได้เท่านี้อ่ะคิดว่าใครจะชนะล่ะครับเห็นไหม ผมชนะอยู่แล้วอ่า อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะยังงงอยู่นะครับเดี๋ยวผมเล่นจริงๆให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับว่าโอ้มาเล่นแบบนี้แบบนี้นะครับมาเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งเลยกันครับมามาเล่นจริงกันเลยครับอันดับแรกสับไพ่ก่อนตอนแรกผมมองถึงว่าการ์ดมันเรียงกันมากเกินไปนะแนวนอนก็แนวนอนแนวตั้งก็แนวตั้งเยอะไปนะครับเราสับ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 ไพ่ก่อนนะครับอ่าสับสับเสร็จก็อย่าลืมตัดไพ่ด้วยนะครับมาตัดครับเฮ้ยไม่ใช่คนละตัดแน่คำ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 หยอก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 อ่ะตัดจุบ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 อ่าฮึบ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 นี่ตัดอะไรของผมเนี่ย ฮึบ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 อ่า อะไรประมาณนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับมาโอเคทีนี้ครับเอ้ยความดีความดีเหมือนทำไมอ่ะโอเคนะครับพอเปิดมาปึ้งแล้วก็ทำดูเลยนะครับจะลองให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวนอนนอนอย่างนี้ปึ๊บอ่าโอเคกลางกลางไอ้มากมากขนาดนั้นปุ๊บอย่างนี้ถูกอ่า เห็นไหมผมว่าดูดิชมพูเหลืองน้ำเงินแดงฟ้าถูกอ่าแล้วก็เก็บการ์ดไปนี้ได้หนึ่งนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วก็ถอดกลับมาอ่ารอตาต่อไปตรงนี้มันเสียเวลาที่ตาหนึ่งเลยแหละหรือว่าเราจะไม่ต้องถอดเลยไหมพออย่างนี้เสร็จปุ๊บเปิดก็โอ้โหหยิบเป็นมั่วเลยผมว่าถอดก่อนดีกว่าก็ดีนะครับอ่ะเปิดการ์ดใบต่อไปนะครับ เฮ้ยชึบอ่าเดี๋ยวนอนอีกแล้วเดี๋ยวนอนก็จะเป็นฟ้าฟ้าเหลืองฟ้าแล้วก็แดงอืมต้องกดให้เร็วครับอู้เสียงกระดิ่งมันดังฟังชัดจริงๆนะครับลองดูไหมลองดูแบบไม่ถอดนะปุ๊บการ์ดต่อไป เดี๋ยวนอนเหมือนเดิมเอาแล้วเอาแล้วชมพูชมพูเหลืองเอามึงเปลี่ยนอีกโอ้โหยากกว่าเดิมอีกชมพูเหลืองเอาฟ้าอีกโอ้ เอาฟ้า <laughs> แล้วมันก็ท้าทายไปอีกแบบหนึ่งนะครับเอ้ยอ่าเห็นนะ อ่า ก็ได้ครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เล่นครับจะถอดไม่ถอดแล้วแต่ครับเต็มที่ครับเราอิสระของเราเลือกเองได้นะครับมีแนวตั้งบ้างไหมขอแนวตั้งบ้างดีได้แต่เรานอนนอนอีกแล้วไปเลยเอาขอแนวตั้งอ่าแนวตั้งป้างมาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิดแดงก่อนแดงน้ำเงินชมพูฟ้าและเหลืองนี่ ถูกต้องไหมถูกต้องอ่า เราอีกสักรูปนี้ถ้าเป็นแนวตั้งแล้วกลับหัวเนี่ยจะงงไหมสมมติเรานั่งตรงข้ามกันไงนะอ่ะสมมติว่ากลับหัวอย่างงี้ปุ๊บอย่างงงครับอันล่างสุดมันต้องเป็นชมพู ฟ้า แดง น้ำเงินและเหลือง นี่พอวนกลับมาดู ปิ้งปองถูกต้องครับนี่ครับการเล่นง่ายๆแค่นี้เองนะครับอ่าเอาไปลองเล่นกันดูนะครับ Finger Up Board Game นะครับเย้ อ้าวพันกันเลยทีนี้งามไส้อึ๊บโอเค อ่าว้าวเห็นไหมครับของเล่นชิ้นนี้มันดีงามพระรามสิบเอ็ดบ้าครับมีไหมมีแค่พระรามเก้าเอง <laughs> อ่าเห็นครับเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่ผมคิดว่าดีมากๆนะเล่นกันได้ในครอบครัวนะครับและที่สำคัญก็คือเล่นได้ตั้งแต่สองถึงสี่คนเลยใช่ไหมครับมันมียางทั้งหมดสี่ชุดครับสี่คนเล่นนี่บันเทิงแน่นอนครับผมว่ามันจะมาไฟกันตรงที่เวลาแย่งกันกดกระดิ่งนี่แหละเพราะเวลาเล่นเนี่ยก็คงใกล้เคียงกันแหละชุบชุบชุบ อย่างเงี้ยผมว่ายิ่งหนุกครับอันเนี้ยยิ่งเล่นเยอะคนยิ่งสนุกยิ่งเฮฮายิ่งเสียงดังยิ่งโดนข้างบ้านด่าครับ <laughs> มันไม่ใช่เล่นได้แค่ในครอบครัวไงเล่นในงานปาร์ตี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แต่เด็กเล่นนะครับผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ออกกฎโหดๆเลยใครแพ้ก็ยกหนึ่งเป๊กกึกกึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับเล่นได้ขำๆนะตัวนี้ผมก็ซื้อมาจากร้านขายของเล่นแถวบ้านนะครับร้อยกว่าบาทนะเดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ของประเทศไทยและกัน Shopee Lazada ถ้าเจอเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับถ้าไม่เจอก็แล้วแต่กิจกรรมครับเพื่อนๆไปหากันเองครับ อ่ะโอเควิดีโอการรีวิวของเจ๋งวันนี้มีเท่านี้แหละครับไม่ต้องห่วงนะครับผมสัญญาว่าจะหาของเฟี้ยวๆอันนี้มาแนะนำเพื่อนๆต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้ของกินของไร้สาระของมีประโยชน์ของมีความรู้ทุกอย่างครับอะไรที่ผมคิดว่าเจ๋งผมจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าอยากพลาดวิดีโอมาจากผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวขอตัวไปไหนดีขอตัวไปทุกวิดีโอเลยขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันหิวข้าวแล้วป่านนี้ <laughs> ไปเลยครับสวัสดีครับ เย้ ชอบตรงนี้แหละ